สวัสดีครับแฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทีมนี้ครับ เป็นทีมเกตพลอยนะครับ งานตะกร้อลอดห่วงไทยเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ฮัลโหลอ้าว music ไม่เปิดผมพูดนะอ่าอ้าว นะครับ ขึ้นมาโบกโบเพียบวกรวมเป็นท่าเดียวนะครับ ถนัดท่าไหนโดดไปเลยได้แค่สามครั้งนะครับ
กีฬาเตะลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งมงเข้าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเตะลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก
ไล่สิบสองคะแนนครับของอาจารย์เสือ อาจารย์จรัญหอเกิด
ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัย ให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดโยนได้เป็นผู้นำชัยตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์คนเขาเชียร์กันแซ่บเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ แพ้ชนะชัยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องกันที่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เต็มกำลังใจ ชงสวยๆชงสวยๆฟาดไปเลย นั่นเอง ฟาดฟาดฟาดไปไป วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ แพ้ชนะชัยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องกันที่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เต็มกำลังใจ กีฬาเตะลูกไม้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไปสู่โอลิมปิกกีฬาเตะลูกไม้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไปสู่โอลิมปิก
ฮัลโหลเอาละครับเวลาผ่านไปสี่นาทีเศษนะครับทำคะแนนไม่ได้ยี่สิบสี่คะแนน เกตพลอยนะครับ ศีรษะหมายเลขสองอีกสิบคะแนน คะแนนรวมสามสิบสี่ นี่เป็นคณะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นหน้าที่ของคณะเกตพลอย ขึ้นมาบวกเพียบวกโดดไปเลยครับได้แค่สามครั้งนะครับ รวมทั้งท่าเปล่าด้วย แปรเราให้สามคะแนนพระรามเราให้สิบห้าศอกเราให้สิบ เอาแปรตั้งมา ศีรษะ ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน คะแนนรวมสี่สิบสี่ อ่านะครับเดี๋ยวได้เท่าไหร่รู้กันนะครับ สี่สิบนาที เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะครับพรุ่งนี้เรางดตะกร้อหนึ่งวัน สำหรับวันที่ยี่สิบแปดพบกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงครึ่งนะครับมีด้วยกันห้าคณะในเวทมือใหม่ พรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับชาวพี่น้องเขตธนบุรีนะครับ มาเดินเทิดพระเกียรตินะครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยกันนะครับไหลหมายเลข หนึ่งอีกสิบสองคะแนน เต็มหมายเลขหนึ่งเล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมห้าสิบหก ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนน คะแนนรวมหกสิบหก ไหลหมายเลขเจ็ดอีกสิบสองคะแนน คะแนนรวมเจ็ดสิบแปด เจ็ดนาทีเศษ อ่า อ่าศีรษะบ่วงยอดหมายเลขหนึ่งอีกสิบคะแนน ลูกละสองร้อยบาทนะบ่วงยอด จากคุณพิสารชุ่มวิจิตรนะครับ หรือเฮียหลอตลาดภูเป็นผู้มอบให้ คะแนนรวมแปดสิบแปดอ่ะบ่วงยอดศีรษะหมายเลขหนึ่งอีกสิบคะแนนอ่าบ่วงยอดสองลูกแล้ว นี่แหละครับเขาเรียกลูกไม่ตั้งใจบ่วงยอด มันเป็นลูกฟุกนะครับ เขาเล็งบ่วงใหญ่แต่มันดันไปเข้าบ่วงเล็กนะนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลเวลาผ่านไป เก้านาที ทำคะแนนไว้ได้เก้าสิบแปดคะแนน สำหรับคณะเกตพลอย
เวลาผ่านไปสี่นาทีไอ้แปดนาทีครับ คะแนนเก้าสิบแปด ถือว่าดีนะเนี่ยถือว่าดี
กำลังไล่หลักร้อยนะครับ ของคณะเกตพลอย
เอาตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้
ศีรษะหมายเลขหนึ่งอีกสิบคะแนนเต็มหมายเลขหนึ่ง เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมหนึ่งร้อยแปด ศีรษะหมายเลขเจ็ดอีกสิบคะแนนเต็มหมายเลขเจ็ด เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมหนึ่งร้อยสิบแปด สิบนาที ถัวเฉลี่ยละนาทีละลูก
ตอนนี้เวลาเวลาผ่านไปประมาณสิบนาทีครึ่ง
ลูกไหนเล่นไม่ได้ เอามือจับแล้วปล่อยให้มันตกพื้นเลยได้แล้วครับไม่ต้องเจ็บใจนะครับ
สิบนาทีครึ่งร้อยสิบแปดครับ
เตะงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเราไม่ค่อยมีกติกามากมายนะครับไม่เหมือนงานประจำปีนะครับ
คราวหน้าเรานี้ด้วย
เดี๋ยววันสุดท้ายสนุกแน่นะครับชิงแต้มละสองบาท นะครับวันสุดท้าย เดี๋ยวจะมีคณะอะไรบ้างผมก็จะประกาศให้ทราบนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันที่หนึ่งจะประกาศให้ทราบ สำหรับบ่วงยอดนะครับมีทุกวันเตะไปเลยลูกละสองร้อยบาทนะครับ จากคุณพิสารชุ่มวิจิตรนะครับ เป็นผู้มอบให้ท่านรางวัลบ่วงยอด
ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณสิบสองนาทีไม่ถึงนะครับ
เวลาผ่านไปสิบสองนาที
คะแนนร้อยสิบห้า ทีมเกตพลอยครับทีมเกตพลอยร้อยสิบแปดครับร้อยสิบแปดคะแนน
ทำคะแนนไม่ได้หนึ่งร้อยสิบแปด
<coughs> คณะนี้ก็เป็นคณะสุดท้ายแล้วนะครับคณะสุดท้ายแล้ว
ศีรษะเราให้สิบ นะครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่
ไหลเราให้สิบสอง
เข้ามารับชมครับเข้ารับชมในไลฟ์สดในคลิปนี้ในไลฟ์สดนี้นะครับก็พรุ่งนี้ตะกร้อลอดห่วงที่วัดราชคฤห์หยุดหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเป็นวันแห่เทิดพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพบกันอีกทีในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ วันที่ยี่สิบแปดก็จะมีตะกร้อให้แฟนๆได้ได้รับชมกันอีกห้าคณะครับ
เอาไปตั้งมา ไหล
ติดตามช่องทาง แฟนเพจ Facebook ของน้องหมูเพียว เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงไทยไปด้วยนะครับก็จะมี ไลฟ์สดให้ชมกันนะครับเรื่อยๆนะครับถ้า ผมไปที่งานที่วัดเขาจับตะกร้อลอดห่วงนะครับก็จะพยายามไปให้
อย่าลืมนะครับอันดับห้าก็ฮะ
ใคร เก็บ
แปลหมายเลขเจ็ดสามคะแนน
ใครเก็บแล้วก็ไลฟ์สดมาให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับ
นะครับอันดับห้าคณะ พี ที เอส ตลาดภูทำไปได้สามร้อยเจ็ดสิบสามนะครับอันดับห้า
ตอนนี้ก็จะมืดๆหน่อยแล้วครับ ขอบคุณแฟนตะกร้อลอดห่วงที่รับชมในไลฟ์สดนี้นะครับ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคณะเกตพลอย
คะแนนตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนนครับเวลาก็ประมาณสักสิบสี่นาที ไม่เต็มนะครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณยี่สิบหกรอบครับ แล้วก็ลอดห่วงเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสนามวัดราชคฤห์ บางยี่เรือธนบุรีนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสี่นาที นี่นะครับไปหกโมงเลยทำท่าจะมืดแล้วนะครับ
ครับ
อากาศมันเย็นนะ
หน้าหนาวก็มืดมืด
มันทำให้มืดเร็ว
มืดไวหน่อยครับหน้าหนาว
นะครับ
ก็เอาพอพอได้อยู่
แล้วก็สว่างช้า
เอ๊ะ
หกโมงครึ่งแถวบ้านผมยังมืดตื้ออยู่เลย
ไม่เป็นไรไลฟ์สด ไลฟ์สดคนก็เป็นอย่างนี้ธรรมดางานวัดไม่ต้องซีเรียส อันนี้ไลฟ์สดอันนี้เอาไปเอาเอาไปลง ยูทูบ ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเพราะว่า วัดอื่นก็แบบนี้แหละคนก็เดินผ่าน
เดี๋ยวตะกร้อเลิกค่อยลองไฟได้ไหมครับมันแทงตานักกีฬานะครับ ออขอเวลาสักยี่สิบกว่านาทีนะครับ เดี๋ยวตะกร้อมึน ฮะ นะครับขอเวลายี่สิบกว่านาทีนะครับ และค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับ มาชมกระบี่กระบองของ คณะนักเรียนโรงเรียน ธนบุรีวรเทพีพระราลักษ์นะครับพร้อมทั้งอังกุลุงอังกะลุงนะครับของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดราชคฤห์นะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เวลาเวลาผ่านไป
แล้วก็
สิบห้านาทีครึ่งครับคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน
ชม การแสดงของคณะศรีธัญญา
ทีมตะกร้อเกตพลอยนะครับ
ข้างโบกมือหมายเลขหนึ่งอีกสิบสองคะแนน
ข้างโบกมือของ
คะแนนรวมหนึ่งร้อยสามสิบสาม
ของ พี่จอมพลสิบสองคะแนนครับ
สิบห้านาทีเศษ
วันนี้แต้มออกดีครับสำหรับทีมเกตพลอย
เอาไปตั้งมา พระราม อ้าวบัตรการกุศลนะครับ ใบละยี่สิบบาทรอบนี้รอบสุดท้ายเปล่า เอารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับแล้วเราไม่ขายแล้วนะครับรอบสุดท้ายใบละยี่สิบบาท นะครับ อ่าบัตรการกุศลนะครับเหลือกี่ใบ หมดแล้วขอขอบพระคุณนะครับแฟนๆกีฬาตะกร้อนะครับที่อุดหนุนบัตรการกุศลของทีมงานวราชคฤห์นะครับ อ่าหมดแล้วก็จับนะครับลอตเตอรี่จะอยู่กับท่านผู้ใดนะครับ พร้อมแล้วจะออกรางวัลณบัตรนี้รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเราไม่ขายแล้วนะครับบัตรการกุศลและเดี๋ยวพบกันใหม่ ในวันที่ยี่สิบแปดศีรษะหมายเลขสองอีกสิบคะแนน เอาเลขที่ออกหมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่บัตรการกุศล นะครับ หมายเลขสี่ <laughs> เอาเออ อ่าลูกนี้เต็มแล้วนะครับอ้าวร้อยบวง ไม่ได้เลยครับเพราะว่าเต็มแล้ว อ่าลูกต้นเหรอเอาลูกต้มอ่าเขาเรียกว่าลูกต้มบางคนไม่เข้าใจว่าลูกต้มคืออะไรหมายความว่า ผู้ฝ่ายตรงข้ามโยนเข้าไปแล้วเขาแปลงแล้วเข้าบ่วงถือว่าไม่ได้นะครับอ่า มันต้องสองจังหวะแบบฟุตบอลล่ะครับ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สิบเจ็ดนาทีเศษ เอาแปรตั้งมา เออนะครับ เนี่ยลูกตะกร้อกลมๆนะครับ เอาพยายามกันนิดนึงนะครับไล่หลักสองร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปไล่หลักสามร้อย ข้างบวงมือ ศีรษะหมายเลขสี่คะแนน
เวลาการแข่งขันของทีมเกตพลอยผ่านไปแล้วสิบแปดนาที
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
สิบแปดนาทีครึ่ง
ศีรษะหมายเลขสอง
หนึ่งร้อยห้าสิบสามคะแนนครับ
ใช่ไหม เต็มหมายเลขสอง
บวกไปอีก
เล่นท่าอื่นต่อไป
บวกอีกสิบคะแนนของมิสเตอร์บัม
ครับ
ร้อยหกสิบสาม
อะไร
เหลือเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่ารอบยี่สิบเอ็ดรอบครึ่ง
อ๋อ เอาไอ้มดมึงอย่ายกมากเดี๋ยวเมา เช็คบิน เล่พึ่งเช็คบินคุณน้ำพึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสาม สิบเก้านาที เอาแปรตั้งมา อ่าพระราม เอามาที่เฮียเฮียตือเลยเฮียตือ แปรตั้งมา ศีสา อ่า ศีสาหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน ยี่สิบนาที ทำคะแนนไม่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม